ประวัติขวัญณัฐสินี ภิญโญปิยวิศว์ สวยแซ่บเก่งดีกรีเชียร์ลีดเดอร์จุฬานางงามเวทีดัง ประวัติ ขวัญณัฐสินี คู่กรณีสวไม่ได้มีดีแค่สวย โปรไฟล์แซบอดีตเชียร์ลีดเดอร์นางงามและนางเอกโฆษณา กำลังกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์สำหรับกรณีของ ขวัญ ณัฐสินี ภิญโญปิยวิศว์ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการวุฒิสภา ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอเคยถูกสมาชิกวุฒิสภารายหนึ่งกระทำอนาจารพร้อมกับยื่นเรื่องดำเนินการทางกฎหมายอย่างเป็นทางการ จากกรณีนี้ทำให้หลายคนเริ่มสนใจประวัติส่วนตัวของหญิงสาวคนนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเธอไม่ใช่บุคคลธรรมดา เพราะโปรไฟล์นั้นทั้งเก่งทั้งสวยไม่แพ้ใคร ประวัติขวัญ ณัฐสินี ชื่อจริง ณัฐสินี ภิญโญปิยวิศว์ การศึกษา ระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาธรณีวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตำแหน่งในปัจจุบัน ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการวุฒิสภาและที่ปรึกษาชมรมแบดมินตันสื่อมวลชน เส้นทางในวงการบันเทิง แม้จะมุ่งมั่นด้านการศึกษา แต่เธอก็เคยผ่านเส้นทางในวงการบันเทิงมาแล้ว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขวัญณัฐสินีเข้าประกวดเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์และสามารถผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้าย ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้รับโอกาสในวงการนางแบบและโฆษณาต่อมา เธอเคยรับงานโฆษณาทั้งในผลิตภัณฑ์ขายตรงและผลิตภัณฑ์ความงาม โดยเฉพาะโฆษณาสบู่ยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับความสนใจในช่วงเวลานั้น อดีตเชียร์ลีดเดอร์จุฬารุ่นที่ หกสิบเจ็ด อีกหนึ่งบทบาทที่ทำให้ใครหลายคนจดจำเธอได้ก็คือการเป็นเชียร์ลีดเดอร์จุฬารุ่นที่ หกสิบเจ็ด ที่ถือเป็นตำแหน่งที่ได้รับการคัดเลือกอย่างเข้มข้นและแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านบุคลิกภาพและความมั่นใจ ชีวิตปัจจุบันและธุรกิจส่วนตัว นอกจากบทบาทในด้านราชการและการเมืองแล้วขวัญณัฐสินียังมีธุรกิจส่วนตัวควบคู่กันและยังเป็นครีเอเตอร์ที่อัปเดตไลฟ์สไตล์ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเปิดเผยว่าเธอมีอาการแพนิคเมื่ออยู่ในที่ที่มีผู้คนจำนวนมาก แต่ในอินสตาแกรมของเธอก็ยังคงเต็มไปด้วยภาพสวยๆแซ่บๆที่สะท้อนความมั่นใจในแบบของเธออย่างชัดเจน กลายเป็นที่จับตาในสังคม ด้วยภาพลักษณ์ที่น่าจับตามองทั้งด้านการศึกษาความสามารถและเส้นทางในชีวิตขวัญ ณัฐสินี จึงเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่หลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเมื่อมีประเด็นร้อนแรงเช่นในครั้งนี้